สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ติดตามทันข่าวทาง ThaiPBS ค่ะ หลังเกิดเหตุปาระเบิดใส่กลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณหรือว่ากปท.และกองทัพธรรมเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ จนถึงขณะนี้ตำรวจก็ยังไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุได้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากคุณจุฑาพรกันหาค่ะรายงานสดจากถนนราชดำเนินค่ะ
ยืนอยู่บนสะพานมัฆวานนะครับขวามือครับ เดินไปทางขวามือประมาณสักสามร้อยเมตรครับพี่ดานครับ
เสียงดังคล้ายระเบิดที่เกิดขึ้นนะคะทางผู้
ก็อยู่ที่ศพอยู่ที่ศาลาหกนะครับ
ศาลาหก
ประสานการ
เข้าใจว่าจะสวดคืนเดียวนะรดน้ำศพก็จะนำศพกลับชุมพรเลย
กองทัพธรรมได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะคะว่าเป็นการขว้างประทัดยักษ์ใส่
ครับ
พี่น้องครับนี่คือความสูญเสียนี่คือความอาลัยอันยิ่งใหญ่
เต็นท์ของกาดอาสาค่ะ เมื่อเวลาประมาณสิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
สิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดแต่ว่า ที่ฆ่าทักษิณจัดให้ทั้งนั้นพี่น้องครับ
เกิดเหตุคนร้ายปาวัตถุ
เรายังต้องอดทนยังต้องสู้รบกันต่อไปพี่น้อง
คล้ายระเบิดใส่กลุ่มกาดอาสาของกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณหรือกปท.
เนี่ยป้าพริกนั่งอยู่ข้างหน้าก็เจอในงานศพไม่เห็นหน้า
ที่ปักหลักชุมนุมอยู่บริเวณเชิง
อ่าอยู่ที่
อ๋อ
สะพานมัฆวานรังสรรค์
งานศพพี่น้องครับ
ครับ
บนถนนราชดำเนินนอก
ก็คน เต็มศาลานะฮะ
โดยคนร้ายโยนวัตถุคล้ายระเบิดเข้าไปภายในเต็นท์ริมรั้วกองบัญชาการกองทัพ
เข้าใจว่ากำลังรดน้ำศพกันอยู่นะครับก็
ก็เป็นเรื่องเศร้า
บก ที่มีกาดอาสาพักผ่อนอยู่ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดสี่คน
นะฮะสองคืนติดต่อกันสำหรับเวทีราชดำเนินนะครับที่เราต้อง
หนึ่งในนั้นมีอาการสาหัสหนึ่งคนนะคะ
ทำพิธีไว้อาลัย
ทั้งหมดถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
นะครับกับการจากไป ท่านแรกวีรชนประชาธิปไตยน้องวสุ
ขณะที่เรือตรีแซมดินเลิศบุตรผู้ประสานงานกองทัพธรรมเปิดเผยว่าขณะเกิดเหตุมีชายฉกรรจ์สองคนขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านเข้ามาในช่องจราจรคู่ขนานทางถนนราชดำเนินนอกจากแยกมัฆวาน
นะครับสุชันทบุตรชาวจังหวัดชุมพรแล้วก็ล่าสุดก็คือน้องยุทธนาองค์อาจ ชาวจังหวัดชุมพรเช่นเดียวกัน นะครับวันนี้ก็ยังเกิดอีกเกิดเหตุอีกครับพี่รามครับบ่ายโมงครึ่ง บ่ายโมงครึ่งนะครับตรงบริเวณใกล้ๆสะพานมัฆวานนะครับด้าน
ผ่านมายังบริเวณหน้ากองบัญชาการกองทัพบกแล้วขว้างประทัดยักษ์ใส่เต็นท์กาดอาสาที่ตั้งอยู่บริเวณริมรั้วกองบัญชาการกองทัพบก
ที่ตั้งของกาดคปท. นะครับก็มีวายร้ายนะครับเอาจะเรียกว่าประทัดยักษ์ก็ได้ระเบิดปิงปองก็ได้
ก่อนที่จะขับรถ ขับรถหลบหนีไปทาง
ทราบว่าเป็นระเบิดปิงปองพี่น้อง
ปิงปองอ่า
แยกจปรค่ะ
เครื่องก็มาก็ทำให้พี่น้องเราได้รับบาดเจ็บไป
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วแต่ยังไม่สามารถเข้าตรวจสอบได้เนื่องจากกลุ่มผู้ชุมนุมยังไม่อนุญาตให้เจ้าหน้าที่เข้าพื้นที่ค่ะ
ห้าราย นะครับหนึ่งในนั้นก็สาหัส ครับ ก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ยังไงก็ตามเราก็หวังว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจะดูแล นะครับเวรยามให้กับพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์นะครับไม่ว่าประชาชนเหล่านั้น
จากการตรวจสอบจากศูนย์เอราวัณนะคะพบว่า
เขาจะเป็นใครก็ตาม
ผู้บาดเจ็บทั้งสี่คนขณะนี้สามคนสามารถกลับบ้านได้แล้วนะคะเหลือเพียงหนึ่ง
หน้าที่การเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ก็ยังต้องดูแลทุกชีวิตให้ปลอดภัยครับ
ครับ
คนเท่านั้นที่ยังคงต้องรักษาตัวต่ออยู่ที่โรงพยาบาลเนื่องจากยังมีอาการสาหัสมีบาดแผลที่ดวงตาขวาแขนขวาและขาขวาค่ะคุณวันวิสาคะ
ชุดเรียนถนอมนะครับไหนๆก็รอพูดถึงน้องยุทธนา ซึ่งกำลังรดน้ำศพกันที่วัดสวนเขาครับ ในแถลงการของคปท. เครือข่ายนักศึกษา
ขอบคุณคุณจุฑาพรค่ะ ภาพรวมการเปิดรับสมัครสสระบบแบ่งเขตทั่วประเทศนั้นปิดการรับสมัครในวันที่สองนะคะยังพบว่าแปดจังหวัดภาคใต้ยังมีปัญหาสมัครได้